สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เพจสื่อคณิตศาสตร์ by ครูอ้นนะคะ ก็มีสื่อคณิตศาสตร์มาแบ่งปันนะคะ คือเกม Spot It เรขาคณิตหรรษานะคะ จะประกอบไปด้วย บัตรการ์ดจำนวน 31 บัตรนะคะ แต่ละบัตรจะมีรูปเรขาคณิตนะคะ อยู่ วิธีการเล่นนะคะ เกม Spot It สามารถเล่นได้ทั้งหมด 5 แบบนะคะ แต่ในวันนี้จะขอนำเสนอเพียง 2 แบบนะคะ ที่เหมาะกับการเล่นในชั้นเรียน สามารถเล่นได้ตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปเลยนะคะ 2 คนก็เล่นได้นะคะ แต่ถ้าในห้องเรียนนักเรียนเราเยอะเนาะ ก็จะขอแนะนำวิธีการเล่นอยู่ 2 แบบนะคะ สำหรับชิ้นงานนะคะ ชิ้นงานเราปริ้นออกมานะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านของบัตรการ์ดคำตอบนะคะ ข้างหลังเราก็จะปริ้น เป็นตัวปิดไว้แบบนี้นะคะ สำหรับชิ้นงานสำเร็จรูปนะคะ เราจะทำจากกระดาษโฟโต้ 180 กรัมนะคะ แล้วนำมาเคลือบด้วยกระดาษเคลือบร้อนนะคะ สำหรับวิธีการเล่นวิธีที่1นะคะ ที่จะมา สาธิตให้ดูนะคะ เริ่มจากวิธีที่1นี้นะคะ จะเรียกว่าการเล่นแบบ The Tower นะคะ ก็คือ สมมุติว่า มีผู้เล่นอยู่ทั้งหมด 3 คนนะคะ สมมุติว่ามีผู้เล่นอยู่ทั้งหมด 3 คน เราจะแจกการ์ดให้กับผู้เล่นคนละ 1 ใบนะคะ เราจะแจกการ์ดให้กับผู้เล่นคนละ 1 ใบ จากนั้นหงายใบกองกลางขึ้นมาค่ะ แล้วให้ผู้เล่นแต่ละคนนะคะสำรวจบนการ์ดของตนเองว่า มีรูปเรขาคณิตรูปใดที่เหมือนกับ รูป ที่หงายอยู่บนกองกลาง จากนั้นให้ขานชื่อของรูปเรขาคณิตนั้นออกมาให้ถูกต้อง ถ้าขานถูกต้องก็จะเก็บบัตรการ์ดนั้นไป สมมุตินะคะ ผู้เล่นคนนี้เห็น มีรูปเรขาคณิตเหมือนกับกองกลาง คือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เราก็จะเก็บการ์ดนี้เข้าไป จากนั้นก็หงายต่อนะคะ ก็ให้ผู้เล่น เปรียบเทียบรูปเรขาคณิตต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ผู้เล่นคนนี้นะคะ เห็นแล้วว่าคือมีรูปที่เหมือนกันคือพีระมิดฐานห้าเหลี่ยม ผู้เล่นคนนี้ก็จะเก็บไป เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนการ์ดบนกองกลางหมดนะคะ เมื่อการ์ดบนกองกลางหมด เราจะมานับว่าผู้เล่นคนใดสามารถสะสมการ์ดได้เยอะที่สุด ผู้เล่นคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะค่ะ สำหรับวิธีการเล่น แบบที่2นะคะ วิธีการเล่น แบบที่2จะตรงกันข้ามกับวิธีการเล่นแบบที่1จะเรียกว่าวิธีการเล่นแบบ The Wheel นะคะ โดยเราจะเริ่มจากแจกการ์ดให้กับผู้เล่นแต่ละคนจำนวนเท่าๆกันนะคะ สมมุติมีผู้เล่นอยู่3คน แจกการ์ดให้กับผู้เล่นแต่ละคน จำนวนเท่าๆกัน จากนั้นเหลือไว้เพียง1ใบนะคะ เหลือไว้เพียง1ใบ แล้วให้ผู้เล่นแต่ละคนหงายการ์ดในมือของตนเอง แล้วเปรียบเทียบว่ามีรูปใดที่เหมือนกับรูปที่หงายตัวเปิดหรือไม่ ผู้เล่นคนนี้มีนะคะ คือสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าผู้เล่นคนนี้เห็นก่อน ก็จะเอาการ์ดที่ตนเองมีนั้นวางลงไปนะคะ แล้วก็จะเทียบกับใบนี้นะคะ จากนั้นผู้เล่นก็สำรวจจากใบนี้ผู้เล่นคนนี้ มีเห็นแล้วนะคะ คือ ปริซึมฐานสามเหลี่ยม การ์ดก็จะวางลงไป เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จน ผู้เล่นคนใดสามารถหา จับคู่รูปเรขาคณิตจนการ์ดในมือของตนเองหมดมือนะคะ ก่อนผู้เล่นนั้นจะเป็นฝ่ายชนะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเล่น เกม Spot It เรขาคณิตหรรษานะคะ สำหรับไฟล์แจกฟรีไว้ที่ใต้คลิปลิงก์นี้นะคะ แจกฟรีไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับลิงก์ก็คลิกเข้าไปโหลดได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจไว้มีสื่ออะไรดีๆ ครูอ้นจะนำมาแบ่งปันอีกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ไปทำตามกันเลย